notebook ไหนทำสเปคไม่ full เจอ notebook Colorful รับรองอู้หูแน่นอน คุ้มสุดในงบ สี่หมื่น อยากตื่นเต้นต้องดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้มาอยู่กับ notebook gaming อีกหนึ่งแบรนด์ เชื่อว่าหลายๆคนไม่คุ้นหูครับ มันคือ Colorful ซึ่งแบรนด์ Colorful นะครับ จริงๆ เราจะรู้จักกันดีในชื่อการ์ดจอ แต่จริงๆ ก็ทำกันมานานแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี notebook ก็ทำกันมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้กันเกลื่อนกลาดไปแล้ว แต่ประเทศไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกันมากนักนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับขายโดย DevaIpason ครับเขาก็เลยจัดสเปคมาให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามสไตล์ DEVA เลยนะครับ จนผมต้องตกใจ เฮ้ย ให้มาเยอะเกินไปหรือเปล่า ราคานี้พี่ได้กำไรหรือเปล่า ตามสไตล์ DEVA ขายเอามันนะครับสำหรับ notebook รุ่นนี้ครับ มีชื่อว่า Colorful Evolve X สิบห้า AT ยี่สิบสาม นะครับ มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee Official Store ของ DevaIpason นะครับ รับประกันให้ สอง ปีเต็ม มีของแถมจัดเต็มด้วยนะครับ ใครสั่งซื้อ สิบห้า ออเดอร์แรก คุณจะได้รับหูฟัง Edifier จี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด แผ่นรองเมาส์ Evolve แล้วก็ฟิล์มกันฝุ่นคีย์บอร์ดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอมีโปสเตอร์เท่ๆ ลวดลายเก๋ๆ แบบหน้ากล่อง Evolve อย่างนี้ครับ แถมมาในกล่องด้วย เอาไปติดข้างฝาบ้านกันได้ ถ้าใครชอบนะ เขามีแถมมาในกล่องเลยนะครับซึ่งเจ้า Colorful X สิบห้า AT ยี่สิบสาม นะครับ มีสีให้เลือกถึง สาม สีครับ ที่ผมได้มาในวันนี้เป็นสีเทา Mist Grey ครับ แล้วก็จะมีสีที่ออกฟ้าๆ เป็นสี Pine Blue นะครับ และสีพิเศษครับ ออกม่วงๆหน่อยคือสี Grape Purple นะครับ ชอบสีไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจต้องการ แต่หลักๆวันนี้เราจะมา review ตัวสีเทากันนะฮะ ซึ่งสเปคของเจ้า Colorful X สิบห้า เครื่องนี้นะครับ จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ มี หก P Core บวก แปด E Core รวมกันเป็น ยี่สิบ Thread นะครับ ตัวนี้แรงๆ รหัส X ลงท้าย นั่นก็หมายความว่ามีค่า ที ดี พี สูงกว่ารุ่น H ธรรมดาอย่างแน่นอน ความเร็วก็สูงกว่าเล่นเกมดีกว่าแน่นอนครับ ถัดมาครับกับ แรม ให้มาสูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ แบบ สิบหกคูณสอง นะครับ ความเร็วบัสอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ชิป แรม Samsung ปกติ notebook ราคาไม่เกิน สี่หมื่น บาท เราจะได้ แรมเป็น สิบหก กิกะไบต์ แบบ ดี ดี อาร์ ห้า แต่ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องแรมมากๆนะครับ ไม่ต้องอัพเพิ่มแล้วใช้กันได้ยาวๆเลย ถัดมาที่ เอส เอส ดี ตัวนี้ยิ่งว้าวครับ ให้ เอส เอส ดี มาสูงถึง หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ โดยจะแบ่งเป็นตัวแรกครับ ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสี่ศูนย์ แบบ พี ซี ไอ Express Gen สาม ตัวนี้ใช้ลง Windows นะครับ ความเร็ว read จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบหก ความเร็ว write อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจจะไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งความจุ หนึ่ง เทราไบต์กันเลยทีเดียวครับ เป็น Colorful ซี เอ็น เจ็ดร้อย เอ็ม ทู พี ซี ไอ Express Gen สี่ ครับ ความเร็ว read อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด ความเร็ว write อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถือว่าความเร็วสูงมากนะครับ ผมก็งงนะ ทำไมเขาไม่เอาตัวลง Windows มาลงไว้ใน เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เท มันเร็วกว่า จุเยอะกว่า แล้วเอาตัว ห้าหนึ่งสอง เป็นตัวเสริมนะครับ แต่จริงๆเราก็สามารถ install สาม สอง หนึ่ง แต่จริงๆ เราก็สามารถลง Windows เอง สาม สอง หนึ่ง ถัดมาครับที่การ์ดจอซีรีส์ใหม่ล่าสุด NVIDIA GeForce RTX สี่พันห้าสิบ Laptop ตัวนี้ให้ค่า ที จี พี มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ RAM หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ชิป RAM Samsung และที่สำคัญเลยนะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home แท้ๆนะครับ มีมาให้พร้อมกับตัวเครื่องเลย ไม่ต้องหา Windows มาลงเองให้มันยุ่งยาก และเปิดเครื่องมาก็สามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ ถ้าซื้อเครื่องแล้วเกิดมีร้านไหนบอกน้องๆ ลง Windows แท้ไหม ไม่ต้องไปหาลงนะครับ มันมาแท้อยู่แล้ว อันนั้นเขาจะลงพวกซอฟต์แวร์เถื่อนให้ เสียตังค์ฟรีๆนะครับ สามถึงสี่ร้อย บาท อันนี้แนะนำนะครับ ใครที่ไปซื้อ notebook ตามหน้าร้านทั่วไปไม่ใช่แค่ของ DEVA อย่างเดียวนะ ของทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถัดมาครับ มาดูเรื่องการดีไซน์กันบ้างดีกว่าครับ body วัสดุตัวเครื่องส่วนใหญ่นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส แต่ฝาด้านหน้านะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยครับ มีการทำอลูมิเนียม brush ด้านบน ส่วนด้านล่างเป็น texture แบบด้าน พร้อมกับโลโก้ Colorful สีเงินโครเมียม ดูแล้วเรียบหรูดูดีสวยงาม ถ้าไม่บอกว่า notebook gaming เนี่ยไม่รู้เลยนะครับนึกว่า notebook แบบ ultra thin ทั่วไปดีไซน์เรียบๆนะ นอกจากนี้ครับกางหน้าจอมือเดียวได้ และสามารถกางได้มากสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานะครับ ถัดมาครับที่พอร์ตเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องออกแบบมาดีมาก โดยพอร์ตเชื่อมต่อใหญ่ๆนะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังหมดเลย และมีการโชว์ช่องระบายความร้อน เห็นฟินทองแดงภายในดูแล้วมันดุดันมากๆเลยนะครับ โดยจะมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type C Gen สอง หนึ่ง พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต Mini Display Port และพอร์ต ดี ซี in ซึ่งพอร์ต ดี ซี in เนี่ยเขาเอาไว้เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งพอร์ต ดี ซี in เนี่ยเขาเอาไว้เสียบอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ให้มาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยจ่ายกำลังไฟได้มากสุดถึง สองร้อยแปดสิบ วัตต์ และหัวชาร์จตัวนี้ครับเป็นแบบหัวเหลี่ยมอารมณ์คล้ายๆกับหัว ยู เอส บี นะครับ เสียบได้ง่ายแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย แต่เรื่องน้ำหนักนะครับก็จะมีน้ำหนักที่มากตามสไตล์ notebook gaming นิดนึงนะ อะแดปเตอร์ก้อนนี้ผมว่าน่าจะประมาณเกือบๆครึ่งโลได้เพราะดีผมไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะ แต่ก็ถือว่าหนักตามสไตล์ notebook gaming ครับ นอกจากนี้ครับพอร์ตเชื่อมต่อทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมาพร้อมกับแจ็ค สามจุดห้า Audio ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง พอร์ต Kensington Lock และมีช่องระบายความร้อนฝั่งนี้ หนึ่ง ช่องนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะมาพร้อมกับพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ หรือว่าพอร์ต LAN นั่นเอง Thunderbolt สี่ และก็ Micro เอส ดี Card Reader ช่องระบายความร้อน หนึ่ง ช่อง แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ คือมองด้านข้างตัวเครื่องเนี่ย มันจะเห็นรูน็อตโผล่มาอยู่นะฮะ เป็นรูน็อตกลมๆแทงเข้าไปข้างใน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ออกแบบให้รูน็อตอยู่ด้านใต้ตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ มันต้องโผล่ออกมาให้เห็นด้านข้างเล็กๆ น้อยๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบความ perfectionist นะครับ อันนี้ผมเห็นมาหลายยี่ห้อแล้ว ยี่ห้อนี้ดีไซน์รูน็อตค่อนข้างแปลกนะครับ ดูไม่เนียนตาซะเลย ถัดมาครับมาดูที่ตัวเครื่องภายในกันบ้างดีกว่านะครับ บริเวณหน้าจอครับเขาให้หน้าจอบอกเลยว่าเป็นของดีครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นความละเอียด สอง เค ไอ พี เอส หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ซึ่งตัวหน้าจอตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ อาจจะไม่เน้นการทำงานด้านสีสันมากนัก เขาจะมีค่าแกมมาของหน้าจอเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานแกมมา สองจุดสอง นะครับ ส่วนความสว่างหน้าจอตัวนี้จะมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบสาม nit จากที่วัดได้ และค่า contrast ratio อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ เน้นการเล่นเกมแสงสว่างโอเคดี ไม่ได้แบบว่าสว่างจ้าถึง สี่ร้อยห้าร้อย nit นะครับ สามร้อย nit ถือว่าเป็นความสว่างมาตรฐานสำหรับ gaming notebook ทั่วๆไปนะครับ และถัดมาครับบริเวณขอบจอ เป็นจอที่ค่อนข้างขอบบางเลยทำให้มิติตัวเครื่องมันดูเล็กลงนะครับ ซึ่งสัมผัสแรกเมื่อผมจับนะครับ มันจะดูรู้สึกว่าค่อนข้างเล็ก เอ๊ะ notebook สิบสี่ นิ้วหรือเปล่า ไม่ใช่ มันคือ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาเพียงแค่ประมาณ สอง กิโลกรัมเท่านั้นนั่นเองนะครับ ทั้งบางแล้วก็เบามากๆนะฮะ นอกจากนี้ครับโลโก้ Colorful ก็อยู่บริเวณนี้เรียบๆไม่มีอะไรมาก ขอบจอบนเป็นกล้องเว็บแคมความละเอียด เอช ดี นะครับ ภาพกล้องเว็บแคมก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมาย การเกลี่ยสี การเกลี่ยแสงเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีมากนะนะครับ หน้านี่ขาววอกกันเลยทีเดียว แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานระดับเบื้องต้นนะครับ เห็นหน้าชัดเจน เสียงดังฟังชัดนะ ถ้าอยากได้ภาพสวยวันนี้แนะนำไปซื้อกล้องเว็บแคมความละเอียด สี่ เค หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี มาใช้งานแยกจะดีกว่านะครับ ถัดมาครับที่บริเวณตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดมีการวาง layout ที่ใหญ่ยาวเต็มตัวเครื่องเลยนะครับ ปุ่มกดเป็นปุ่มใหญ่ปุ่มเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวแป้นตัวเลข Arrow Key ต่างๆ กดง่ายมากเลยจากที่ผมลองใช้งานดูนะครับ และยังสามารถกดปรับแต่งแสงไฟคีย์บอร์ดได้ผ่านตัว numpad อีกด้วย ตรงบริเวณนี้จะมีโซนสำหรับเพิ่มลดแสงไฟเปิดปิดแสงไฟคีย์บอร์ดอยู่นะครับ นอกจากนี้เองนะฮะแสงไฟคีย์บอร์ดผมไม่ชอบอย่างหนึ่งรู้ไหมคืออะไร คือมันเป็น อาร์ จี บี ที่ไม่ อาร์ จี บี ครับ มันปรับโหมดแสงไฟไม่ได้ อยากจะปรับให้ไฟที่มันเป็นไฟแบบ full zone ติดแผงเดียวสีเดียวกันทั้งแผงเนี่ยวน loop กันไปมันปรับไม่ได้ ก็ต้องไปนั่งไล่ปรับทีละสีทีละสีทีละสีในโปรแกรม มันก็ยุ่งยากอะครับ ซึ่งแสงไฟคีย์บอร์ดเราก็สามารถเข้าไปปรับได้ใน Control Center นะครับ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันกับปุ่ม Backslash บนบริเวณ numpad นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ก็เข้าง่ายใช้ง่ายนะครับ นอกจากปรับแสงไฟคีย์บอร์ดนะครับ เจ้าซอฟต์แวร์ Control Center เนี้ยยังสามารถมอนิเตอร์การทำงานของตัวเครื่องได้ ดูอุณหภูมิความร้อนการทำงาน ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆนะครับ รวมไปถึงยังสามารถปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด auto โหมด Performance โหมดเงียบนะครับ แล้วก็ปรับรอบพัดลมจะแบบ auto ก็ได้ หรือจะปรับรอบให้มันวิ่งเร็วสุดเพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็สามารถทำได้เช่นกัน รวมไปถึงการตั้งค่า macro บนคีย์บอร์ด หรือว่าการตั้งค่าปุ่มบนเมาส์ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าลูกเล่นมันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานแน่นอนนะครับ รวมไปถึงปุ่มกดบนตัวคีย์บอร์ดนะครับ ไม่มีการเว้ารับนิ้วปุ่มเป็นแบบเรียบๆขอบมนอย่างเดียว แล้วก็มีการไฮไลท์ขอบขาวเพื่อความสวยงามขึ้นมาด้วยนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ครับบริเวณมุมขวาบนคีย์บอร์ดก็จะมีปุ่ม power มาให้ด้วยนะ ส่วนบริเวณ touchpad นะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาดีนะ คือทั้งตัว touchpad เองแล้วก็ coat ผิวบริเวณรอบๆตัวเครื่องนะครับ เขาทำให้เกิดลายนิ้วมือได้ยากมาก ไม่ว่ามือจะเปียกมือจะเลอะจับไปแล้วมันดูไม่เคลอะเกิดรอยนิ้วมือค่อนข้างยาก แต่จะทิ้งคราบมันไว้ก็ต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติดีกว่า notebook หลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ที่จับไปแล้วเนี่ยโอ้โห อิเละเขะขะเลอะเทอะมากนะครับ การ coat ผิวตัวนี้ทำมาค่อนข้างดี ผมชอบมากนะครับ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt สี่ Intel Core ไอ ห้า NVIDIA GeForce RTX นะครับ แล้วก็ยังมีระบบเสียงขั้นเทพจาก Sound Blaster มาด้วยนะครับ และต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องด้านใต้แล้วก็ภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูตัวเครื่องภายในของเจ้า Colorful X สิบห้า กันดีกว่าครับ อันนี้ผมแกะน็อตออกมาเรียบร้อยแล้ว น็อตเนี่ยถือว่าแกะได้ง่ายมากๆนะครับ ถอดฝาหลังออกมาครับ body ฝาหลังนะครับทำจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส เลย และในส่วนของ เอส เอส ดี ครับ มี sink เอส เอส ดี มาให้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ พร้อมลำโพงเนี่ยเขามีการตีกรอบลำโพงด้วยฟองน้ำบุนวมนุ่มๆมาให้ด้วย และงานฝาหลังถือว่าค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ มีความหนาบิดงอได้ยากนะ ไม่หักแน่นอน ส่วนตัวเครื่องภายในนะครับ โดดเด่นด้วยชุดระบายความร้อนภายใน Storm Blade สี่จุดศูนย์ ถ้าไม่บอกว่าชุดระบายความร้อนนะ ผมคิดว่าเป็นชุดเกราะเซนเซย่าสีทองอร่ามมาเลยทีเดียวนะครับมีพัดลม สอง ตัวครับ พัดลมเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีกลีบใบพัดมากถึง เจ็ดสิบเก้า ใบ ทำให้มีเสียงรบกวนที่ต่ำนะครับ และสามารถรีดแรงลมออกมาได้เยอะมากขึ้น เพราะว่าเขาออกแบบให้มี heat sink ระบายความร้อนถึง สี่ ชุด สี่ จุดรอบตัวเครื่อง และมี heat pipe ทั้งหมด หก ท่อเลยนะครับ และมีการนำความร้อนระหว่าง heat pipe ด้วย plate ทองแดงในการเชื่อม heat pipe แต่ละเส้น ให้นำความร้อนเข้าถึงกัน ส่วนไหนที่มีการสร้างความร้อน เขาจะมีการคลุม plate ทองแดงไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต ชิป จี พี ยู ชิป ซี พี ยู ภาคจ่ายไฟนะครับ ทุกส่วนเลยทำให้สามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ถือว่าออกแบบระบบระบายความร้อนมาได้ค่อนข้างดี และสีเนี่ยทองแดงจ๋าๆดุดันมากนะครับ ถัดมาที่ แรม ครับ มีมาให้แล้ว สอง สล็อต รองรับการอัปเกรดสูงสุดได้ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แต่ต้องถอดของเดิมออกก่อนนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ก็มีมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู ดี ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Colorful เองนะฮะ และนอกจากนี้ยังมีชิป Wi-Fi ครับ รองรับ Bluetooth และ Wi-Fi หก อี อีกด้วย ถัดมาครับที่แบตเตอรี่ตรงส่วนนี้ผมมองว่าขนาดมันค่อนข้างเล็กไปหน่อย เจ็ดสิบสาม วัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานตัวเครื่อง on แบตเตอรี่ได้ยาวนานประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนั่นเอง ถือว่าไม่ได้เยอะมากถ้าเราเล่น Facebook ดู Youtube เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดปรับแสงหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ สอง ชั่วโมงก็เข้าใจได้ว่า ซี พี ยู มันไม่ใช่ตัวประหยัดพลังงานและแบตเตอรี่ไม่ได้มากถึง เก้าสิบ วัตต์ชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะครับ และโดยรวมภายในทั้งหมดครับ ถือว่าออกแบบชุดระบายความร้อนมาได้ค่อนข้างดี ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพการเล่นเกมการทำงานกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ
สำหรับการ benchmark กับ สาม ดี Mark Fire Strike ทำคะแนนรวมได้ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ถือว่าสูงมากนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู ที่ แปดสิบหก องศาเซลเซียส และความเร็ว ซี พี ยู วิ่งนิ่งตรงและเสถียรมากที่ความเร็ว สี่จุดสี่แปด กิกะเฮิรตซ์ครับ ส่วนการทดสอบกับ Time Spy Extreme Render ภาพแบบ สี่ เค ครับ ตัวนี้ทำคะแนนรวมได้ที่ สี่พันสี่สิบแปด คะแนน และถ้า notebook จะดีไม่ดีนะครับ ดูในช่วงนี้เลยนะ อุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู ประมาณ แปดสิบหก องศาเซลเซียสครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่จุดห้า แต่เมื่อร้อนเกินไปนะครับ จะมีการ drop speed ลงมาเล็กน้อยครับ อุณหภูมิจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ องศาเซลเซียส ที่ความเร็ว สาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งถือว่าความเร็วในการทำงานต่ออุณหภูมิมีความเสถียรมากสังเกตเส้นกราฟนะครับ ถือว่าออกแบบระบบระบายความร้อนและจัดการพลังงานของ ซี พี ยู ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับ notebook รุ่นนี้ ถัดมาครับกับการทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ อุณหภูมิตัวเครื่อง สี่สิบ องศาตอนยังไม่ได้ทำอะไร แต่พอทดสอบครับ อุณหภูมิตัวเครื่องแตะ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ความเร็ว ซี พี ยู สูงถึง สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ครับ ถือว่าความเร็วสูงมาก ความเร็ว ซี พี ยู อยู่ที่ สามจุดเก้า ถึง สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ และการใช้พลังงานจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ถือว่า ซี พี ยู มีความเร็วที่สูงมากสมกับความเป็นรุ่น เอช เอ็กซ์ ใครที่เน้นการทำงานด้าน render เป็นเวลานานๆใช้ ซี พี ยู หนักๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเสียงพัดลมที่ดังมาก ในการทดสอบเราใช้งานกับโหมด Performance และปรับความเร็วพัดลมไปที่สูงสุดนั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าทำความเร็วออกมาได้น่าประทับใจ ที่คะแนนการทดสอบ ซี พี ยู หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนนครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น Ray Tracing Low นะครับ และเปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Ultra Performance นะครับ เพื่อดึง frame rate ออกมาให้ได้สูงที่สุดนั่นเอง โดยในเกมนี้ครับทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส ครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ การทำงานของ ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ องศาเซลเซียส ที่ความเร็ว สี่จุดสี่แปด กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าความเร็วสูงมากและอุณหภูมิไม่ได้ร้อนเลยนะครับ ไม่เกิน เก้าสิบ องศาเนี่ยเย็นมากๆ การ์ดจอทำงานเต็มที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา โหมดพัดลม max สุดเนี่ยเสียงพัดลมคือดังมากนะครับ แต่ว่าเราเล่นเกมจริงๆ เราก็ควรใส่หูฟังเพื่ออรรถรสในการเล่นเกมที่ดีขึ้น แต่ว่าเรื่องเสียงพัดลมก็จะไม่รบกวนเรา แต่มันจะไปรบกวนคนอื่นแทนนั่นเองนะครับ ตัวเกมใช้แรมไป สิบห้า กิกะไบต์ครับ ปกติถ้าเราใช้แรมประมาณ สิบหก กิกะไบต์นะครับ แน่นอนว่าไม่พอ เพราะจริงๆตัวเกมแบบนี้ครับใช้แรมแค่เล่นปกติเนี่ย สิบห้า กิกะไบต์แล้ว ถ้าใครจะเล่น Cyberpunk ไปพร้อมกับ stream เกมไปยิ่งตอนนี้จะมีภาคใหม่มาด้วยนะครับ ก็อาจจะ stream ได้ไม่เหมาะมากนักนะครับ ต้องใช้การ stream ที่แรมสูงถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ถึงจะพอดีในการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมเกมอย่าง Cyberpunk เล่นได้ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ถัดมากับเกม พับจี ครับ ปรับกราฟิกความละเอียด สอง เค คุณภาพเป็น Ultra นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ frame rate อยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เอฟ พี เอส ครับ แน่นอนว่าแล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงครับ โดยในเกมนี้นะครับ โอ้โห ซี พี ยู ใช้งานไปเบามากเลยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ครับ หกสิบหก องศาเซลเซียส frame rate ก็จะมีแกว่งๆขึ้นขึ้นลงๆบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดานะครับ และตัวเกมใช้แรมไปทั้งหมด สิบสอง กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่เลย ไม่มีปัญหาคอขวดดึงประสิทธิภาพของ ซี พี ยู และการ์ดจอออกมาได้อย่างครบถ้วนนะครับ ใครจะเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปก็สามารถทำได้เช่นกันนะ และในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ถ้าใครอยากได้ frame rate สูงมากขึ้นกว่านี้คุณปรับลดกราฟิกลงไปได้เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณบางคนอยากได้ภาพสวยก็ปรับ ultra ไป แต่ถ้าบางคนอยากได้ภาพลื่นนะครับ คุณก็ปรับเป็นสัก low ก็ได้นะฮะ เป็นสัก medium ก็ได้ ซึ่ง frame rate ก็จะได้ไหลไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ทำให้คุณสามารถเล่นเกมกับหน้าจอแบบลื่นๆได้เลยทีเดียวนะ และนอกจากนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเกม พับ จี เป็นเกมฟรีไปโหลดมาเล่นได้ พับ จี เล่นได้ เกมอย่าง Overwatch นะครับ พับ จี แอล โอ แอล ดอท เอ อะไรพวกนี้มันเป็นเกมออนไลน์ multiplayer เนี่ย ซึ่งมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ และถ้าใครกังวลเกี่ยวกับความเร็ว เอส เอส ดี ที่ตัวลง Windows ใช้เป็น พี ซี Express สามจุดศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าไม่มีผลอะไรขนาดนั้น ไม่มีนัยสำคัญอะไรมากมาย บอกเลยว่าเข้าเกมเป็นคนแรกๆอยู่แล้วครับ ถ้าคุณใช้ เอส เอส ดี ซึ่งก็ไม่ต้องดันด้นไปหา เอส เอส ดี สี่จุดศูนย์ มาเปลี่ยนนะครับ บอกเลยว่าไม่มีความต่างแน่นอนนะ สำหรับ เอส เอส ดี แบบ พี ซี Express นะครับ ซึ่งโดยรวมเกม พับ จี เล่นได้เล่นดี ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ ถัดมาครับกับเกม Call of Duty ครับ ปรับภาพเป็น สอง เค นะครับ คุณภาพกราฟิกเป็น Recommend นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส เราปรับเป็น Performance ละกันนะครับ จะได้ frame rate ไหลๆหน่อยที่เหลือปรับเป็น High หมดเลยนะครับ ดูเอาตามนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมกันเลยทีเดียว โอ้โห นี่เล่นโคตรลื่นเลยนะเนี่ย หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วง พอดีด่านอัลมาซ่าเนี่ย มันจะมีแต่พวกไอ้อะไรนะ ต้นไม้ใบหญ้า ซึ่งมันไม่มีเป็นแต่ทะเลทรายล้วนๆเลยนะครับ แรมใช้ไป สิบห้า กิกะไบต์ครับ นี่แค่เกม Call of Duty นะ ยังไม่ไป Hogwarts Legacy ยังใช้แรมไป สิบห้า กิกะไบต์แล้วนะครับ ดังนั้นยุคนี้แรม สิบหก ไม่เพียงพอแล้วสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกม แค่เล่นเกมอย่างเดียวยังไม่ทันได้ stream เลย แรมก็เกือบหมดตัวเครื่องแล้วนะครับ ดังนั้นต้องอัพแรมเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยเฉพาะ notebook รุ่นใหม่ๆ ประสิทธิภาพมันสูง ถ้าใส่แรม สิบหก ครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่มันดึง frame rate ออกมาไม่ได้เยอะมากนัก มันคอขวดอะว่าง่ายๆนะครับ คอขวดที่แรม เพราะว่าประสิทธิภาพของเราเนี่ยมันมันสูงเกิน สูงเกินแรม สิบหก ไปแล้ว ดังนั้นอยากได้ frame rate จริง เป็น real frame rate ก็ต้องแรม สามสิบสอง กิกะไบต์จะเหมาะสมกว่านะครับ และการ์ดจอก็ใช้พลังงานไปแค่ประมาณ เจ็ดสิบแปด วัตต์เท่านั้นนั่นเอง ซี พี ยู โอ้โห ใช้ไปประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ซื้อไปเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ ต้องการ frame rate ไหลๆก็ปรับกราฟิกลงไปให้ต่ำกว่านี้หน่อย ก็จะดัน frame rate ได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับ ซึ่งโดยรวมเกม Call of Duty เล่นได้เล่นดี ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ และเกมสุดท้ายครับกับ Hogwarts Legacy ปรับกราฟิก สอง เค Render จริงๆ แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Performance ครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น Ultra และไม่ได้เปิด Ray Tracing นะครับ เกมนี้ครับ เป็นเกมที่กินสเปคโคตรโหดสังเกตที่ แรม ยี่สิบสอง กิกะไบต์ โอ้โห เอาอะไรกินอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย และตัวเกมครับทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ประมาณ แปดสิบ ไม่เกินนี้ละกันนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ อันนี้เดินเล่นอยู่หน้าโรงเรียน แล้วก็ในส่วนของการทำงาน ซี พี ยู และการ์ดจอครับทำงานเต็มที่เลย ซี พี ยู ทำงานไม่หนักมากนะครับ ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ส่วนการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ดังนั้นก็สามารถเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้ ถ้าเกมอย่าง Hogwarts Legacy เนี่ยเล่นได้นะครับ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้คุณก็สามารถเล่นได้หมดแน่นอนครับ เพราะดูสิฮะ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ใช้ไป ยี่สิบสาม กิก คุณก็สามารถเล่นพร้อม stream ได้ ไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการ stream ก็สามารถทำได้อย่างเหลือเฟือเลย ไม่รบกวนการเล่นเกมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมี encode เสริมที่ช่วยในการ stream อยู่แล้ว ดังนั้นใครเป็นสตรีมเมอร์ต้องการ notebook สักเครื่องหนึ่งราคาไม่เกิน สี่หมื่น บาทเล่นเกมไป stream ไป เครื่องนี้บอกเลยว่าทำได้แน่นอนนะครับ และอุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนด้วย แต่เรื่องเสียงพัดลมนะครับก็อาจจะปรับโหมดเป็น auto ก็เบาเสียงลงมาได้สักเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมถ้าใครมีงบ สี่หมื่น นะ แล้วหา notebook ดีๆสักเครื่องหนึ่งสเปคคุ้มๆ เป็นผมเองนะ เครื่องนี้ผมซื้อแน่นอนนะครับ คือคุ้มจริงอะไรจริง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Colorful X สิบห้า AT ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็น notebook ที่คุ้มเกินราคานะครับ ปกติ notebook ราคาไม่เกิน สี่หมื่น บาท บางรุ่นบางยี่ห้อ ยังได้ ซี พี ยู ที่เป็น ไอ ห้า รหัส H ธรรมดาได้ซ้ำ แต่ตัวนี้ได้ถึง เอช เอ็กซ์ RAM สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ โอ้โห ที่ผมโอ้โหเนี่ย ถ้าเอาไปอัปเกรดเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM หรือ เอส เอส ดี อย่างต่ำก็ต้องมี สามสี่ พัน เข้าไปแล้วนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น notebook ที่ราคาคุ้มๆ รับประกัน สอง ปีจาก DevaIpason นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้ว สิบห้า คนแรกมีของแถมเป็นหูฟังแผ่นรองเมาส์แล้วก็แผ่นกันฝุ่นคีย์บอร์ดนะครับ ดูแล้วก็อย่าคิดนานรีบตัดสินใจกันก็แล้วกันนะ ซึ่งโดยรวมนะครับผมก็ไม่รู้จะติดอะไร อาจจะเป็นเรื่องการดีไซน์รูน็อตอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรื่องแสงไฟคีย์บอร์ดที่มันดูแบบไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะไฟคีย์บอร์ดผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่โดยรวมถ้าวัดกันเรื่องความคุ้มค่าราคาต่อสเปคเนี่ยเจ้า Colorful X สิบห้า AT ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับผมให้เป็น number one เลย แต่สำหรับบางคนนะครับก็อาจจะไม่มั่นใจเพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่ Colorful ก็ไม่กล้าซื้อนะครับแต่เชื่อมั่นได้เลยว่าประกัน DevaIpason ครับเขามั่นใจได้แน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยกับแบรนด์ Colorful นะครับใครที่สงสัยอะไรมีปัญหาตรงไหนอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าใช้งานแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอยากจะมีแชร์ประสบการณ์การใช้งานอะไรก็พิมพ์บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้และสำหรับวันนี้เองก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทาง DevaIpason และขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย